รูปร่างนี่เป็นแสนศึกนี่ได้เปรียบนะครับสูงกว่า แต่ก็ฟาบิโอนี่ประเภทตันเลยครับยังกระตอหม้ออ่ะมาแล้วครับแข้งซ้าย
อย่างดีว่าโดนปลายปลายแข้งครับ แต่แสนศึกนี้ก็เป็นพวกห้าวอยู่แล้วครับ
รอให้จุดติดก่อนครับ ตอนนี้ยังคลำทิศคลำทางกันอยู่ หวดล่างครับฟาบิโอ
อ่ะหวดคืนครับแสนศึก โอ้ฟาบิโอหวดซ้าย เคาะเคาะหาจังหวะกันอยู่ครับ
ก็คนละแข้งสองแข้งไปครับถือว่าวอร์ม โอ้โหค่อนข้างระมัดระวังตัวครับ อย่างว่าครับพลาดมานี่มวยแบบนี้ นวมแบบนี้ครับสี่ออน
ไปไม่ลามาไม่ไหวนี่เห็นกันเยอะแล้วครับ
หมัดขวายังไม่มีจังหวะปล่อยนะครับ แสนศึกครับเกร็งไว้นั่นอัปเปอร์คัตซ้ายมาแล้ว ยังเฉยๆครับ ฟาบิโอคาเนโรโดน ต่างคนต่างหาจังหวะเลยครับ โอ้บล็อกแน่นเลยครับ หมัดของแสนศึกนี่ยังทะลวงไม่ได้ครับ
โอ้โหแข้งซ้ายเสียงดังฟังชัดครับฟาบิโอ อ๋อแล้วก็มีหมัดมาครับแสนศึก วงในไล่แขนงัดศอกโอ้ทำดีครับแสนศึก
อ้าวเปิดแล้วครับแสนศึกเปิดฟลอร์แล้วครับ
รู้สึกจะมีตุยแล้วครับที่บริเวณใต้ตาซ้ายฟาบิโอครับ
โอ้โห แหมฟันแล้วเห็นผลเลยครับ โอ้โห
โอ้ย
แหมปล่อยข้างผมนี่ปลิวว่อนเลยครับ
โอ้แข้งซ้ายอ่ะ โอ้มีแผลเลยครับฟาบิโอของฝากจากโคราชครับ
เจ้าตัวนี้ไม่ทราบว่ารู้หรือยังครับก็น่าจะช้าๆแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวพอเข้ามุมหมดยกที่น่าน่าจะรู้ครับตอนนี้ยังอาจจะ ช้าๆอยู่ครับ
ปลีเข้าหานะครับแต่ว่ายังทำอะไรแสนศึกไม่
สู้ครับวงใน แสนศึกโอ้ฟาบิโอก็เข่าดีครับ
อาจจะฟันนี่เลยครับโอ้โห
โอ้ย
โดนโดนแม่ต้องเอาคืนครับแบบนี้
โอ้วงในทำได้ดีครับฟาบิโอครับยกนี้ดีขึ้นเลยครับ โอ้มีเด้งตีครับ อ่าแสนศึกเสียบยัดไส้คืนครับแม่แต่เป็นฟาบิโอที่ดูจะแข็งแรงกว่าครับ อ่ามีศอกขัดแสนศึก อ่ะฟาบิโอฟันสู้ โอ้โหเกมมันเดือดเลยครับตอนนี้
วงในครับตอนนี้สงครามวงใน หมัดขวาครับ
เปิด โอ้ยตั้งศอกมาเสียบ อ่ะศอกมาฟาบิโอแสนศึกศอกคืนโอ้ย
แหมตอนนี้พัวนุพัวพันกันแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกเอาเอาคืนครับฟาบิโอ
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยศอกโอ้ยจะล่วงครับล่วงแลไม่ล่วงแล
โอ้ ยโอ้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 ย โอ้ขาสั่นครับแม่เป็น chicken dance ครับ
โอ้ตอนนี้รับอย่างนี้แล้วครับฟาบิโอครับ แต่แสนศึกก็เมามันเหลือเกินครับงัดศอกเข้าไปครับมีทั้งหมัดทั้งศอกฟาบิโองัดศอกคืน ล็อกมาตีวงในโอ้โหเก่าคืนสิครับแบบนี้
โอ ย โอ้ดูจะได้กำไรแล้วครับแสนศึกอ่ะโอ้แผลก็เปิดมากขึ้นแล้วฟาบิโอ
อัปเปอร์คัตโอ้โหขวายังไม่โดนแต่ตอนนี้เมามันเลยครับฟาบิโอครับเดินหน้าเขาต่อยแต่ว่ายังไม่โดนครับ
โอ้
โอ้โห
ทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดแล้วล่ะครับฟาบิโอครับ
และแข้งนี้มันยาวกว่าหมัดซะด้วยครับอ่าล็อกวงในมาตี
โอ้อาศัยความหนานี่ครับเดินบทเข้าไปครับอาแสนศึกอย่าช็อตอย่าหมดนะครับ
โอ้ยงัดอีกแล้วครับศอกซ้าย แม่แกงัดเก่งจริงๆครับ โหนตี โอ้ยขวาคล่อมไปครับเอาต่างคนต่างบวก
อ้าวบวกศอกอ้าว อ้าว อ้าวฟาบิโอไปยักหน้าบอกมาบวกกันต่อมา
โอ้เหมือนจะช้าไปจังหวะนึงนะครับฟาบิโอ เนี่ยต่อยคล่อมไปแสนศึกก็มาเลยครับขึ้นทันทีฟันศอกอีกแล้ว
โอ้ โอ้ชัดเจนเลยครับ
โอ้ทั้งปักทั้งฟันเลยครับ เอามาคลุกวงใน แม่วงในก็ยังตีไม่ได้ครับแสนศึกยกกำแพงบังไว้
โอ้โดนหมัดของแสนศึกอีกฟาบิโออ้าวแสนศึกก็โดนครับ
อืมต้องระวังครับ
โอ้โห
ฟาบิโอนี่ต่อยทีนี่ทิ้งทั้งไหลครับวงในมาแล้วประกบตีเอาได้ครับเข้านี้ตี
โอ้แรงขึ้นมาอีกครั้งครับช่วงปลายยกครับฟาบิโอ
พยายามจะเดินชนเลยครับ
โดนเททิ้ง ก็ไม่มีอะไรจะเสียครับฟาบิโอครับต้องชนอย่างเดียวแล้วล่ะครับ โอ้แสนศึกอย่าหมดอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ
โอ้แรงต้นน้ำดีจริงๆครับฟาบิโอคาเนโร เดินบี้เดินบทครับเดินกระซวกตี โอ้โหเดินแบบนี้ไม่มีหมดนะครับ ใจสู้จริงๆ หนึ่งสองคล่อมไปครับแสนศึกต้องกอดไว้ โอ้มียุบครับเผลอๆมียุบครับแสนศึก โอ้ก็เดินเข้าหาซะอย่างนี้ ล็อกมา แหมดีว่าตั้งกำแพงไว้ครับ วงในนี่โหตีได้ไม่ได้โดนไม่โดนนี่แกขอคลุกไว้ก่อนครับ
<laughs> โอ้
อ่ะให้พี่หมอดูหน่อยครับแผล
ต้อง
โอ้กี่แผลแล้วครับเนี่ย
โอ้สองครับเออ นี่เป็นแผลแรกตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับข้างใต้ตาเนี่ยครับเหนือตานี่มาทีหลังครับ โอ้บริเวณคิ้วเลยครับ
โอ้โหวิ่งเข้าไปเลยครับโยนเข่าลอย อ่าดีครับแสนศึกได้มีเวลาพักครับ โอ้โดนลำตัวเยอะๆเหมือนจะมีอาการเหมือนกันครับแสนศึก เริ่มจะมองหน้าอาจารย์ธวัชชัยแล้ว ก็มาโอ้ย
เอา เอาแสนศึก โอ้แต่แสนศึกแกก็มีบวกตลอดครับเอาเอา
โอ้ย
โอ้พลาดครับโอ้ต้องกอดไว้ก่อนครับ
โอ้โห
โอ้ยพลิกไปพลิกมาจริงๆครับ
แหมเสียงระฆังเมื่อไหร่จะมาครับแสนศึกคงจะนึกแล้วครับ
โอ้ฟาบิโอไม่สนแล้วครับเดินชนอย่างเดียว โอ้แสนศึกหมดหรือเปล่าครับ
โอ้ก็น่าจะหมดเลยครับเพราะว่าฟาบิโอนี่บี้ติดตลอดตั้งแต่กลางยกที่แล้วแล้ว
โอ้หายใจแรงหายใจยาวแล้วครับโอ้ฟาบิโอดูแกแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยครับ โอ
โอ้โห้
ย
หมัดโดนเต็มๆยังไม่เป็นไรครับกอดไว้ก่อน แหมตอนนี้ขอสวมพญาตุ๊กแกครับ
โอ้โห
กอดแน่นกอดหนึบ
อ่ะอีก อีกครึ่งยกกว่าครับแสนศึก ประคองตัวครับฟาบิโอพุ่งเข้าใส่
อืมกอดไว้ก่อนครับโอ้โหแต่ว่ากอดก็ยัง้ตีสะบัดเลยครับฟาบิโอ
โอ ย โอ้แสนศึกตาลอยเลยครับ โอ้โหแล้วยังไม่หยุดครับฟาบิโอ
โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะมีแค่แรงต้นน้ำครับปรากฏว่าตอนนี้ปลายน้ำนี่ก็ยังเรี่ยวแรงอยู่ครับกวักมือเรียกครับ
โอ้ <laughs> ออกมานี่มาแสนศึกบอกไปทำไมอ่ะพี่
โอ้โหลูกนี้เต็มแข้งครับ เริ่มจะมีก๊อกสองแล้วครับแสนศึก รัดมาตี โอ้โห
โอ้กลายเป็นหนุ่มบราซิลครับมาแซงโค้งครับยกที่สามนี่เองครับ โอ้โหสูสีครับสู้กันได้สุดๆจริงๆครับคู่นี้